พญานาคกับพระพุทธศาสนา เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำภาพและเรื่องราวบางส่วน จากหนังสืออัศจรรย์พญานาค ที่เขียนโดยอาจารย์ทศพลจังพานิชกุล นักเขียนรางวัลพระราชทาน ซึ่งเป็นเรื่องราวประวัติความเป็นมา ของพญานาคกับพระพุทธศาสนา ก่อนรับฟังกรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารเรื่องราวต่อไปนะครับ พญานาค มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว หลังจากที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ธรรมวิมุตติแล้ว ได้เสด็จไปยังร่มไม้จิก ชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่เจ็ดวัน ฝนได้ตกพรำๆ ลมหนาวพัดผ่านตลอด ทั้งเจ็ดวัน ได้มีพญานาคชื่อมุจลิน เข้ามาขดเป็นวงเจ็ดรอบ พร้อมกับแผ่พังพานปรกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อป้องกันฝนและลม มิให้ถูกพระวรกาย หลังจากฝนหายแล้ว จึงคลายขนดออก แปลงกายเป็นมานพรูปงาม มายืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธา จากพุทธประวัติดังกล่าว จึงได้มีการสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรก โดยสร้างเป็นพระพุทธเจ้านั่งบนตัวพญานาค หรือมีพญานาคเป็นบัลลังก์ พร้อมแผ่พังพานอยู่เหนือเศียรพระพุทธองค์ พญานาคอาศัยอยู่ที่เมืองบาดาลใต้น้ำส่วนที่ลึกมากๆ นิสัยโดยทั่วไปจะฝักใฝ่ในคุณธรรม มีจิตเมตตาอารี ประดุจดังความชุ่มเย็นของสายน้ำ อย่างไรก็ดี ความชุ่มเย็นแห่งนาค จะแฝงไปด้วยความร้อนแห่งฤทธิเดช ที่เกิดจากการบำเพ็ญเพียร ฤทธิเดชนี้จะมุ่งไปที่การป้องกัน มิใช่การทำลาย นาคมีภพภูมิเป็นทิพย์ มีอิทธิฤทธิ์ที่สามารถบันดาลให้เกิด ให้เห็นสภาวะเหนือโลกได้อเนกประการ นาคนั้นท่านว่ามีประชากรจำนวนมาก การดำรงชีพจึงไม่แตกต่างจากมนุษย์ กล่าวคือมีบ้านเมือง มีอะไรอะไรเหมือนมนุษย์ อาทิเครื่องประดับต่างๆ เพชรนิลจินดา ที่ปรากฏในปัจจุบัน ก็เป็นเครื่องประดับของนาค นาคมักจะเรียกกันว่าพญานาค หรือภุชงค์ วาสุกรี นาคี นาคา อนันตนาคราช ในพระไตรปิฎกสำหรับเยาวชน เล่มห้าหน้ายี่สิบสี่ ยังปรากฏเรื่องราวเกี่ยวกับพญางู หรือนาค ไว้ด้วยว่า พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระภิกษุ ณพระนครสาวัตถีว่า นาคมีสี่จำพวก ตามกำเนิด อัณฑชะ เกิดในไข่ ชลาภุชะ เกิดในครรภ์ สังเสทชะ เกิดในเถ้าไคล โอปปาติกะ ผุดเกิดได้เอง นาคประเภทสุดท้ายนี้ เป็นเทพเทวา มีอานุภาพมาก สามารถจำแลงกายได้ ผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่า นาคชั้นสูงนี่แหละ ที่เรียกกันว่าพญานาค หรือพญานาคา บางก็ว่านาคชั้นสูงหรือนาคที่อยู่ในตระกูลสูง เป็นตระกูลของกษัตริย์ของนาค เรียกว่าพญานาคหรือนาคราช ส่วนนาคที่เป็นบริวารนนั้นจะเรียกว่านาคเท่านั้น ส่วนฤทธิเดชขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตบะของแต่ละคน พระพุทธเจ้าเสด็จสู่เทวโลก พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอรหันต์จำนวนห้าร้อยรูป ได้เสด็จไปยังเทวโลก ได้ผ่านวิมานของเหล่าพญานาค ที่กำลังมีการรื่นเริงกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งมีนันโทปนันทะนาคราชเป็นประธานใหญ่ เมื่อเห็นคณะสงฆ์ผ่านไปเหนือวิมานก็เกิดความโกรธ จึงได้ตรงไปยังเขาพระสุเมรุ แปลงตนเป็นนาคขนาดใหญ่ พันรอบเขาพระสุเมรุถึงเจ็ดรอบ แล้วแผ่พังพานบังชั้นดาวดึงส์ไว้ เพื่อไม่ให้พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ผ่านไปได้ พระพุทธเจ้าได้ทรงมอบหมายให้พระโมคคัลลานะ ไปจัดการกับพญานันโทปนันทะนาคราช พระโมคคัลลานะได้แปลงกายเป็นพญานาคขนาดใหญ่กว่าถึงสองเท่า พันตัวนันโทปนันทะนาคราชเอาไว้ขดถึงสิบสี่รอบ นันโทปนันทะบันดาลให้ไฟลุกขึ้น พระโมคคัลลานะก็บันดาลให้เกิดไฟขึ้นเช่นกัน นันโทปนันทะสู้ไม่ไหว จึงได้ไต่ถามว่า ท่านผู้เจริญ ท่านเป็นใคร พระโมคคัลลานะตอบว่า เราคือโมคคัลลานะ ศิษย์ของตถาคต นันโทปนันทะนาคราชจึงบอกว่า ท่านจงคืนร่างกลับเป็นพระภิกษุเหมือนเดิมเถิด แต่ด้วยวิสัยของผู้รู้ จึงได้แปลงกายให้เล็กนิดเดียว สามารถเข้าไปในรูหูรูจมูกได้ แล้วเข้าไปตามรูต่างๆ จนนันโทปนันทะนาคราชทนไม่ไหว สู้ไม่ได้จึงหนีไป แต่หนีไม่พ้นจึงยอมแพ้ต่อพระโมคคัลลานะ และยอมให้พระพุทธเจ้าพร้อมพระอรหันต์เดินทางผ่านไปได้ ความเชื่อของชาวพุทธเกี่ยวกับพญานาค ความเชื่อเรื่องพญานาค ไม่เฉพาะพุทธศาสนิกชนในประเทศไทยเท่านั้น ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นลาว เวียดนาม กัมพูชา พม่า ต่างเชื่อในอิทธิฤทธิวิธีของพญานาค สังเกตได้จากรูปพญานาคที่บันไดโบสถ์ วิหาร ปราสาทต่างๆ เช่นโบสถ์หลวงพ่อองค์ตื้อ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย หอพระแก้วเวียงจันทร์ประเทศลาว นครวัดนครธมประเทศกัมพูชาเป็นต้น บางประวัติมีเรื่องเล่าขานและตำนานเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า หรืออัครสาวกที่เสด็จมาจากประเทศอินเดีย มาเยือนพื้นที่ต่างๆในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้รับรอยพระบาทเอาไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกให้พุทธศาสนิกชนในถิ่นนั้นได้กราบไหว้ ต่อมาก็ได้ช่วยกันสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทเอาไว้ สร้างกำแพงล้อมรอบ สร้างความร่มเย็น เสมือนหนึ่งเป็นการเชื่อมโยงชุมชนของพระพุทธศาสนาให้เป็นหนึ่งเดียวในภูมิภาคแถบนี้ โดยมีความเชื่อว่าพญานาคคือเทพเจ้าที่มีอิทธิฤทธิ์ทำหน้าที่ปกปักรักษาศาสนาพุทธ รักษาศาสนสถานต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ แม่น้ำลำคลอง ห้วยหนองคลองบึงต่างๆ ดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล รักษาโบราณสมบัติต่างๆเช่น แก้วแหวนเงินทองของแผ่นดิน ที่อยู่บนบกและในน้ำ และนอกจากนี้ยังเป็นเครื่องวัดเรื่องฝน เช่นนาคให้น้ำ พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ นาคให้น้ำเป็นเกณฑ์ที่ชาวบ้านรู้และเข้าใจดี ที่ใช้วัดในแต่ละปี จำนวนนาคให้น้ำมีไม่เกินเจ็ดตัว ถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์มีน้ำมาก เรียกว่านาคให้น้ำหนึ่งตัว แต่หากปีไหนแห้งแล้ง เรียกว่าปีนั้นมีนาคให้น้ำเจ็ดตัว จะวัดกลับกันกับจำนวนนาค ก็คือที่น้ำหายไป เกิดความแห้งแล้งนั้น ก็เพราะว่าพญานาคกลืนน้ำไว้ในท้องนั่นเอง สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง